วันนี้เป็นวันที่ผมเพิ่งกลับมาจากงานเกมนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะได้ดูคลิปที่ผมเนี่ย ทำดีกับชาร์กอยู่ด้วยกันถ่ายคลิป vlog ด้วยกันจากคลิปที่ผมลงไปแล้ว คลิปนี้ ผมจะมาสร้างความแตกร้าวแล้วก็ความร้าวฉานอีกหนึ่งครั้ง ก็คือว่า ผมจะมาดับฝันมันนะครับสำหรับเพื่อนผมที่มันเอาตังค์เนี่ยไปใช้ยอดไปเที่ยวกรุงเทพไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วแบบพอตังค์หมดก็มา stream ขอยอดคนดูนะครับ ตอนนี้มันก็กำลัง stream อยู่นะ แล้วผมคิดอะไรดีๆออก ผมคิดอะไรดีๆออกก็คือ เดี๋ยวผมเนี่ยจะปลอมตัวเป็นใครสักคนหนึ่งนะครับ ไป donate ให้มัน แล้วบอกมันว่า ให้ challenge หัวละหนึ่งร้อยแต่ต้องได้ที่หนึ่ง แล้วผมเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในห้อง พอเข้าไปอยู่ในห้องปุ๊บ มันก็ยิงได้ตั้งใจเล่นหัวละหนึ่งร้อยมันน่าจะเอาสักสิบหัวสิบห้าหัวพันพันห้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ พอมันจะได้ที่หนึ่งปุ๊บ ผมยิงมันทิ้ง และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เงินหนึ่งร้อยหรือว่าแบบกี่บาทไม่รู้ที่มันยิงได้หัวละหนึ่งร้อยเนี่ย โดนดับฝันไปต่อหน้าต่อตา โดยเซียนเกมซิ่ง มันจะมีปฏิกิริยาไง แล้วมันจะหัวร้อนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไอ้ไก่บูชา
ไอ้ไก่ทิศนะครับ
นี่นะทุกคน เหนื่อยไงมันขึ้นมารับยอดแล้วตอนนี้
เฮ้ยไม่มีไม่มี วี ไอ พี เลยเหรอ ไม่มีใครสมัคร
<laughs>
วี ไอ พี เลยเหรอ
ดูดิเห็นป่ะคือมันหิวตังค์มาก
คือ คือเมื่อวานนี้มึงเจอเกียร์เจอโปรคือไม่กล้าสมัครเลยเหรอครับน้อง
คือมันหิวตังค์มากเดี๋ยวผมเม้นก่อนนะว่าขอเล่นด้วยนะ
โอ้โห แม่งเอ้ยไม่มีใครกล้ามาลงห้องกูเลยตอนนี้เนี่ย
ขอเล่นด้วยนะ ขอเล่นด้วยนะเดี๋ยวผมเม้นไปก่อน
อ่ะ ใครจะเล่น กดหัวใจก่อนปกเคลลี่ปกสามดาบ
ผมเม้นไปแล้ว ผมเม้นไปแล้วผมผมเม้นไปแล้ว ผมเม้นไปแล้ว
แบนจัดเต็น
ผมเม้นไปแล้วทุกคน
กับลูกูเอต้านะครับโอเคไหม
มันอ่านปะวะ
ขอเล่นด้วยนะ ได้ครับเซียนเพื่อน ได้เลยมาเลย
<laughs>
มาหาอะไรมึงปี
โอเคทุกคน ตามแผนตามแผนมันให้เราเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรอ donate นะครับ พอมันขึ้นเครื่องปุ๊บ เราค่อยโดตอนมันขึ้นเครื่องนะ ถ้าเราโดตอนนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้ามันขึ้นเครื่องบินรอรอลงเล่นแล้วอะแล้วเราโดไปอะผมบอกเลยว่ามันหิวแน่นอน เดี๋ยวผมไปเตรียมตัว donate แป๊บนึงนะครับ ชักเชิญมาชักเชิญมา เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกมันว่าเข้าดีดหน่อยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมชวนมันเข้าดีดดีกว่าทุกคน ผมชวนมันเข้าดีดดีกว่า เข้าดีดไหมเพื่อน
เฮ้ยมึงโปรได้คนเนี้ยกูว่ามีกินมึงไปก่อนเลย
เข้าดีดไหมเพื่อนผมไอ้นี่ละ
ตัววีกูหายเพราะพวกมึงนี่แหละไม่เอาครับไม่เอาหรอก
ผมชวนมันเข้าดีนะทุกคน
คิดไม่เพื่อนครับได้เพื่อนกูเข้าแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมเปลี่ยนปกด้วยนะครับอย่าลืมเปลี่ยน
เฮ้ยมันอยู่ในดีดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูดิ มันอยู่ในดีดเหรอวะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันอยู่ในดีดมันอยู่ในดีดเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับมันก่อนนะครับ ฮัลโหลเพื่อน
ว่า เฮ้ยอะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
กดแล้วเหรอ
เฮ้ยกดละกดละกดละเล่นกูเหรอเนี่ยมาดิมาดิ
ใช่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 
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
ทุกคนทุกคนมันกดแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบ donate นะครับผมต้องรีบ donate นะ ผมต้องรีบ donate ให้ challenge มันนะครับ เพราะว่าถ้าแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันเหลือยี่สิบแปดวิเดี๋ยวผม donate ก่อนผม donate ก่อน ผม donate ก่อนผม donate ก่อน ผมจะตั้งชื่อตัว donate ว่าเอกนะครับผมจะตั้งชื่อ donate ว่าเอกนะ ให้ challenge ครับ หัวละหนึ่งร้อย แต่ต้องได้ที่หนึ่งด้วย นี่ทุกคนนี่คือโดโดโดผมโดกันผมโดกัน เหลือสองวิแล้วสองวิแล้วสองวิแล้วสองวิ โดนแล้วทุกคนผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผมโดนแล้วทุกคนผมโดนแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิดหูคุยมันนะ
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
ผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้ว
เอกลั่นให้หนึ่งร้อย
อุ้ย
ให้ชาเลนครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หัวละหนึ่งร้อยแต่ต้องได้ที่หนึ่งด้วย
อุ้ย อุ้ย
ได้เลยครับน้องชายโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้เกมแรกของวันเลยนะน้องเกมแรกของวันเลยนะตามมาอยู่ตรงหน้ากูแล้ว
อุ้ย อุ้ย เอ อ
สวยสวยสวยเดี๋ยวขอจะเปิดคลิปแป๊บ
มันหิวมันหิวมันหิวทุกคน
มาวันนี้
มันเปิดคลิปมันเปิดคลิปแล้วมันเปิดคลิปแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรีบหาปืนของผมก่อนนะเดี๋ยวผมรีบหาปืนผมรีบหาปืนก่อน
อ้าววันนี้ มีคนให้ challenge ถ้าชาร์กยิงได้หนึ่งหัว รับเลยหนึ่งร้อยแต่ถ้ายิงได้สิบหัว หนึ่งพัน ยี่สิบหัว สองพันเฮ้ยหนึ่ง หนึ่งร้อยหัว หนึ่งหมื่นโอ้โหแต่คือต้องได้ที่หนึ่งด้วยนะว้าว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 
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ห้องอะไรเพื่อนห้องอะไรเพื่อน
เอาแล้วเมื่อกี้เปิดคลิปอะไรวะเพื่อน
ไม่มีคนให้ challenge กู
ใช่เหรอ challenge อะไรวะ
เออ มันบอกว่าแป๊บนึงเพื่อนใครโดมาวะ เออเออเออได้น้องรอก่อนเกมนี้กูจะทำมาหากินเพื่อนมันมีคนให้ challenge กูหัวละหัวละร้อยเพื่อนเดี๋ยวมึงดูกูเลยมากูเลยมา
ใช่เหรอเชื่อถือได้เหรอเพื่อนใช่เหรอเชื่อถือได้เหรอเพื่อน
เออเออหัวแรกมาก่อนเลยหัวแรกมาก่อนเลย มันโดนมาต้องหนึ่งร้อยกูมันน่า
challenge หัวละหนึ่งร้อยเหรอ
เออกูกูโดนเพื่อน อุ้ยแม่เอ้ย
ก็จะได้ไหมเนี่ยเพื่อน
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เพื่อน
โอเคเพื่อน
เอาใหม่ยังยังเพื่อนช่วยบอกคนดูหน่อยได้ไหม
ว่า
ใครดูอยู่ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ช้างหน่อยใจให้ช้างหน่อย
ใครดูอยู่ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช้างหน่อยใครดูอยู่ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช้างหน่อย
เออ
challenge หัวละหนึ่งร้อยเพื่อนแล้วต้องที่หนึ่งป่ะ
ที่หนึ่งเพื่อน
โอ้ยมึงจะเอากี่หัวเนี่ย
เอาสักยี่สิบหัวเพื่อน
โอ้ยได้หัวแรกมายังเพื่อนได้หัวแรกมายัง
มามา หัวแรกกูยังไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
อย่างนี้มึงก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งคลิปลงช่องเลยอะดิ
เออรอก่อนรอก่อนเฮ้ยน้องน้องน้องใครหิวโก้มึงเสนอหน้ามาได้เลยนะกูพร้อมแล้วนะ
คือมันยังไม่เปิดหัวแรกมาเลยนะแล้วห้องแรกมันเปิดแค่ยี่สิบคนทุกคนผมผมแบบไม่รู้ว่ามันจะยิงได้กี่หัวนะห้องแรกมันเปิดแค่ยี่สิบคนนะนี่ตอนนี้มันเป็นหัวนาฬิกานะผมวิ่งไปหามันก่อนเดี๋ยวผมจะนั่งฟังใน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 ดิสมันยาวๆเลยนะ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูจะได้หัวแรกนะเพื่อน
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเดี๋ยวกูเอาใจช่วยช่วย
โอเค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 มาเลยน้องชายมาเลยน้องชาย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอ เดี๋ยวกูรอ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 ตัดคนให้ท้ายเกมโอเคไหมกูไม่ยิงกูไม่ยิงกับใครเลยงั้นอ่ะ
ได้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 
โอเคเพื่อน
แดง ว้าวน้อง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 เบาหน่อยน้องเบาหน่อยกูรู้ว่ามึงเล่นเกมเก่งเล่นกากสักวันหนึ่งคงไม่ตายหรอกมาครับน้องชาย ว้าว เพื่อนเพื่อนโอ้โหทำไม challenge นี้มันยากจังเลยวะแม่งมีคนให้ challenge หัวละร้อยนะคือโหนานๆทีกูจะได้อย่างเงี้ยกูหิวว่ะเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้เนี่ยสวย ตายหัวแรกมาแล้วหัวแรกมาแล้วหัวที่สองหัวที่สองมาแล้วหัวที่สอง ไอ้เสื้อฟ้าไอ้เสื้อฟ้ามาดิมาดิ เด้
อ้าวเพื่อน
กูว่ากูได้แค่ร้อยเดียวอ่ะเพื่อน ที่หนึ่งกูยังยากตอนนี้เนี่ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องลงก่อนน้องลงก่อนน้องกำลังตึงเลยเนี่ยทำมาหากินอยู่เนี่ย
โอ้
ไหวเพื่อน
แม่เอ้ย เพื่อนเพื่อนเฮ้ยไอ้ไอ้น้องคนที่ดูอยู่พี่ขอใหม่ได้ไหมน้องไอ้น้องจะโอ้ดู
เพื่อนไม่ไหวเหรอเพื่อน
เออไม่ไหวว่ะเฮ้ยสองหัวเองเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ไอ้น้องที่ดูอยู่พี่ขอใหม่ได้ไหมน้องอีกสักเกมหนึ่งได้ไหมล่ะ
โหทุกคนมันตายโคตรเร็วมันตายโคตรเร็วเดี๋ยวผมกดออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโดไปให้มันอีกห้าสิบนะครับบอกว่า ผมให้โอกาสอีกเกมหนึ่งครับมามาไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำยากจังวะดับฝันมันเนี่ยคือมันเล่นกากไอ้ช้างคือมันเล่นกากอ่ะผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้ว บอกเลยนะ รู้เรื่องอ่ะ
สองใบแดงอ่ะแต่ถ้าเรื่องในชีวิตจริงมันฟรีอ่ะมึงจะเอาไหมล่ะเกมนี้
นี่ผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้วผมโดนไปแล้ว
สามหมื่นใจเปิดรหัส
ผมโดนไปแล้วทุกคนผมโดนไปแล้ว
เอกลั่นให้ห้าสิบ ให้โอกาสอีกเกมครับ ที่รอบนี้หัวละสองร้อยขอที่หนึ่ง
หิวหิว
เมื่อกี้น้องโดมาน้ำลายพี่แทบหยดลงลงลงพื้นอ่ะน้อง
หิว หิวหิวหิวมันหิว
ได้ได้ครับได้ครับน้อง ได้เลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อืม
พี่ขออีกเกมนึงน้องพี่ขออีกเกมนึงมา
เออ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 
ได้ครับได้เลยครับ
เออเออเออ
มา ขอเข้ามาเลยน้องขอเข้ามาเลยพี่ไม่ไหวละ
มันหิวมันหิวก็โดนตามแผนตามแผนตามแผนคืออย่างที่ผมบอกทุกคนเลยนะอย่างที่ผมบอกทุกคนเลยว่าถ้าสมมุติว่ามันยิงได้น้อยแล้วแบบมันไม่มันไม่ใกล้เคียงที่หนึ่งอ่ะผมจะไม่เกรียนมันนะเพราะว่ามันจะแบบไม่งอมจริงอ่ะมันจะแบบไม่รู้สึกว่าแบบใกล้ได้ตังค์แล้วแล้วมันจะไม่งอมต้องให้แบบมันรู้สึกว่ามันจะได้ตังค์แล้วใกล้ได้ที่หนึ่งแล้วแล้วมันยิงได้หัวเยอะแล้วผมจะไปเกรียนมันนะผมบอกเลยว่ามันหัวร้อนด่าผมยับแน่เดี๋ยวเปิดหูเปิดไมค์ไปคุยกับมันเหมือนเดิมต่อนะครับตามแผน
เกมนี้หัวละสองร้อยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงมือไม้สั่นแล้วเนี่ย โอ้โหเอาเอา ตายตายตายไอ้ไอ้นี่ตายมาดักหน้านะไอ้นี่ตายมาดักหน้านะครับ ไม่รู้อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับนะอย่าตายมาดักหน้านะครับน้อง
อย่างนี้สองร้อยแล้วไม่ใช่เพื่อนหัวแรกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนเดี๋ยวเขาหักแล้วเหลี่ยม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยมึงก็เป็นคนดีเหมือนกันนี่หว่า
เออกูไม่ได้หิวขนาดนั้นเฮ้ยมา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 ดิมาดิโอ้ย ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ปิดไม้แล้วทุกคนผมปิดไม้ละ ผมปิดไม้ละมันหิวจัดมันหิวจัดมันหิวจัดผมปิดไม้ละมันหิวจัดมันหิวจัดมันหิวจัด
ฮะใครอะไรเพื่อน
อะเพื่อน ไม่ไม่ไม่กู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 ดูไอ้นี่อยู่ดูคลิปไอ้นี่อยู่เพื่อน
อ๋ออ๋อโอเคเพื่อน
คนดูกูปิดไมค์ไม่ติด
เฮ้ยกูจะหลุดเลยให้เฮ้ยกูจะหลุดเลยให้มึงอะไรของมึงมึงทำคลิปปะเนี่ยมึงอะไรของมึงมึงทำคลิปปะเนี่ย
กูปิดไมค์ไม่สนิทกูปิดไมค์ไม่สนิทกูปิดไมค์ไม่สนิทคนดูกูปิดไมค์ไม่สนิทไอ้สัตว์เกือบหลุด
เฮ้ยตายวันไหนอะมันตายวันไหนอะ
เกือบหลุดเกือบหลุด เกือบหลุดไอ้เหี้ยเกือบหลุดเกือบหลุด
เต้
ฟาลั่นให้ยี่สิบ
ครับ
สมัครวียูอิตหนึ่งสองสามเก้าหกเจ็ดเจ็ด
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเอาหมวกมาให้แล้วเพื่อนเอาหมวกมาให้แล้วเพื่อน
เออหมวกตายตายตายมาดิมาดิมาดิ
สี่หกห้าหนึ่ง
เฮ้ย
สวยสวยสวยไอ้เซนไอ้เซนกูต้องการหมวกพอดีเลยเพื่อนกูต้องการหมวก
กี่กี่กี่หัวแล้วนะเพื่อน
หนึ่งหัวแล้วหนึ่งหัวแล้วมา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 ห
นี่นี่นี่กูอยู่กูกูอยู่โอเคโอเคเพื่อนสู้เพื่อนั
วที่สองหัวที่สองมาดิครับน้องชายมาดิครับน้องชายมามาไม่ไหวแล้วน้ำลายจะไหลแล้วตอนนี้ ตายโอ้ยไม่เพื่อนเกมนี้กูมาเกมนี้กูมา มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผวานะผวานะ
สี่ร้อยแล้วเพื่อนสองหัวสี่ร้อยแล้วเพื่อน
เออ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  แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเอ้ยน้องไหวป่ะไม่ไหวถอยได้นะเว้ยคือตอนนี้พี่มากับความหิวกระหายอะตอนนี้ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ยกสาย ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ย challenge หัวละสองร้อยครับพี่ เขาปรับให้ผม challenge หัวละสองร้อยเฉยเลยอ่ะโหไม่โคตรใจดีอ่ะเรียกน้ำลายกูจะหกแล้วตอนนี้เนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ขอญาติญาติญาติรับรับหมวกกันกระสุนก่อน
และนี่คือวิธีรับมอบหมวกกันน็อกในตำนานของฟอร์มช่าง ขอพลังแห่งนกคุมหลีจงสถิตแก่ลูกช้างด้วยเถิด หนึ่งในความภาคภูมิใจของฟอร์มช่าง คือการได้รับหมวกกันน็อกต่อจากรุ่นพี่ ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และตัวเขาเองก็ได้กลายเป็นรุ่นที่สามเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครใส่แล้วจะถอดไม่ได้อีกเลย เพราะมันมีฟังก์ชันล็อกตาย และนี่คือข้อดีของหมวกกันน็อกในตำนาน ถึงแม้ฝุ่นจะตลบอบอวนตามท้องถนน เขาก็สามารถเลี้ยงวัวได้อย่างสบายใจ ไม่บดบังวิสัยทัศน์และการมองเห็น อากาศก็สดชื่น สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าทำผลงานได้ดีก็จะได้รับหมวกกันน็อกในตำนาน และนี่คือเบบีฟอร์มช่างคนแรกที่ได้รับหมวกกันน็อกในตำนาน นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่น
เฮ้ยเพื่อนเมมหมอ
เออเพื่อนกูเอาจริงแล้วด้วยกูไม่ไหวละ
ใหญ่ก็สามารถได้รับหมวกกันน็อกนี่คือดาว
เฮ้ย
เพื่อตังกูทำได้ทุกอย่างอะตอนนี้อะไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยคือตอนนี้ทุกคนเขาปรับ challenge ใหม่จากตอนแรกหัวละร้อยตอนนี้อัปเกรดหัวละสองร้อยนะครับโอ้ยไอ้ยันนี่แม่งใจป้ามชิบหายเลยโอ้น้องกูขอบคุณมากนะถ้ากูทำได้จริงๆอะมามามา ไอเซียนมันโดแกล้งมึงไอเซียนมึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้งเพื่อนไม่ได้แกล้งเพื่อนกูจะแกล้งมึงทำไมถ้ากูแกล้งถ้ากูแกล้งกูว่าไม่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 นี่ดิกูยิงมึงทิ้งแล้ว
ใจบ้าน เออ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  เอาเอาไอ้ถ้ามึงแกล้งกูกูตัดเพื่อนนะ
เออกูไม่แกล้งหรอกไม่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 นี่ดิกูยิงมึงทิ้งแล้ว
เอาเอาไอ้ถ้ามึงแกล้งกูกูตัดเพื่อนนะ
เออกูไม่แกล้งหรอก
เออเออเออมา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 ยิงกระจายกันนะครับน้องมามามา
เอาหมวกไหมเพื่อนเอาหมวกไหมเอาหมวกไหม
กูมีนะเพื่อนกูมีนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
แม่งกูโดนว่ะกูลดเลยว่ะแต่กูเกิดใหม่เลยกูเกิดใหม่กูยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่
เพื่อนจะได้ไหมเนี่ยเพื่อนตังอยู่ตรงหน้านะเพื่อนอยู่ที่ว่ามึงจะคว้ามันได้หรือเปล่า
เออใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน ขอพลังแห่งนกคมเหล จงมาสถิตแก่บูชาด้วยเถิด
และนี่คือวิธีรับมอบหมวกกันน็อกในตำนานของฟอร์มช่าง ขอพลังแห่งนกคุมหลีจงสถิตแก่ลูกช้างด้วยเถิด
เฮ้ยเจ๊
หนึ่งในความภาคภูมิใจของฟอร์มช่าง คือการได้รับหมวกกันน็อกต่อจากรุ่นพี่ ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และตัวเขาเองก็ได้กลายเป็นรุ่นที่สามเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครใส่แล้วจะถอดไม่ได้อีกเลย เพราะมันมีฟังก์ชันล็อกตาย และนี่คือข้อดีของหมวกกันน็อกในตำนานแม้เองจะสมควรรับหมวกกันน็อกในตำนาน
เฮ้ยไม่ตายหรอ
และนี่คือเบบีฟอร์มช่างคนแรกที่ได้รับหมวกกันน็อกในตำนานนี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าไม่
ตาย โอ้เป็นไงล่ะอย่าให้ไอ้ช้างต้องเปิดเบบีฟอร์มช้าง ลงไปลงไปลงไป กูมีเกิดใหม่ปะวะ
ไม่มีแล้วเพื่อนไม่มีแล้วมึงตายครบหมดแล้วไม่ใช่เหรอสองชีวิตอ่ะ
เออหรอหรอกูต้องเช็คมาทีเนี้ย
เออ
หายแล้ว
ตอนนี้กี่หัวละห้าหัว
เออห้าหัวละเพื่อน
อุ้ยพันหนึ่งแล้วเพื่อน
เออเออพันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้วหรือว่ากูจะไม่ได้ดีว่าเพื่อนกูแอบดีไหมวะ
อุ้ยกูว่าเอาสักสองพันไหมล่ะสิบหัว
อุ้ย มึงก็หิวเหมือนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็จะได้มาแบ่งกูจะได้เยอะๆไงเพื่อนกูอยากได้
อ๋อ โอเคโอเคได้เพื่อนได้เพื่อนเร็ว ตาย
เฮ้ย
สวย
สวย พันสองเพื่อนพันสอง
สวย เฮ้ยน้องพี่ขอได้ไหมไอ้คนไหนที่เล่นเกมเก่งๆอ่ะออกไปไกลๆกูหน่อยได้ไหมกูรู้ว่าพวกมึงเล่นเกมเก่งเล่นเกมกากแต่ว่าคงไม่ตายหรอกเฮ้ยน้องมา สวยสวยมาดิมา
อุ้ยพันสี่เพื่อนพันสี่พันสี่
ดิ เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อยชักเอาหน่อยชักมึงค่อยๆเล่นมึงค่อยๆเล่น
เฮ้ยจะสองพันแล้วเพื่อนอีกหกร้อยอีกหกร้อยอีกสามหัวอีกสามหัว
เออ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  เฮ้ย เฮ้ยแต่แต่แต่คือ challenge นี้ที่มันยากอยู่อย่างนึงคือต้องที่หนึ่งด้วยนะทุกคนมันต้องค่อยๆเล่นอ่ะเพื่อนมึงช่วยรีบๆยิงหน่อยได้ป้ามึงยิงคนในห้องให้กูหน่อยได้ไหม
เออ ล็อกยอดเหรอวันนี้ล็อกยอดเหรอ ได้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 
เออมึงระวังตายนะเฮ้ยน้องคนในห้องนี้มึงรีบๆเล่นกันหน่อยดิเหมือนเหมือนมึงรอเล่นกับกูคนเดียวอ่ะ ยิงกันหน่อยดิเฮ้ยยิงกันหน่อยดิ มามานารูโตะมานารูโตะมา ไม่รู้แหละล่วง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 
อุ้ย พันหก ลาเพื่อนตัดให้หนึ่งเพื่อนตัดให้หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าหัวแล้วเก้าหัวแล้ว
อุ้ย พันแปดเพื่อนพันแปด ลาเพื่อนตัดให้หนึ่งเพื่อนตัดให้หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าหัวแล้วเก้าหัวแล้ว
อุ้ย พันแปดเพื่อนพันแปด
เออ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 เพื่อน
พันแปดเพื่อนตัดให้หนึ่งคนเหลือแปดคนเดี๋ยวกูช่วยตัดอีกเดี๋ยวกูช่วยตัดอีก
สวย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวกูช่วยตัดอีกเพื่อน
เชื่อกูไม่กล้าเล่นเลยว่ะกูไม่กล้าเล่นกูกลัวตายว่ะน้องน้องมึงช่วยยิงกันหน่อยได้ไหมกูจ้างอ่ะ เอางี้เอางี้ถ้าถ้าสิบคิวอ่ะกูขอหนึ่งกับมึงได้ไหมแล้วมึงก็ให้ให้กูยิงได้ไหมเพื่อน
ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
โอเคโอเคเออมึงได้เลยมึงได้เลยมึงห้ามตายนะ
ได้เพื่อน
ได้ครับได้ครับ ไอเซนมึงยิงดิเพื่อน
หลับเพื่อนหลับเพื่อน
สวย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 
เพื่อน เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดเพื่อนเหลือเจ็ดคนเพื่อน
เออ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 มึงเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลย มึงไหวไหมน้ามึงไหวไหมน้า
เอาเพื่อนเอาเพื่อน ไหวเพื่อนไหวไหวชิวเพื่อน
เออ เฮ้ยเซนแว่ง
เพื่อนกูจะตายเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูจะตายเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นน้องน้องจะรอเล่นกับกูคนเดียวได้
เฮ้ยเล่นกันเองก่อนได้ไหมพี่ไม่เล่นแล้วพี่ไม่เล่นแล้ว
เออเอ้ยมึงเล่นกันก่อนดิมึงเล่นกันก่อนดิเฮ้ย
เออน้องไปเล่นกันเองก่อนไปน้องไปเล่นกันเองก่อนไป
เออมึงเล่นกันมึงเล่นกันเองก่อน
เออ
เอางี้เอางี้คนในห้องเนี้ย
ไปไปไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ใครกดออกเกมกูให้คนละร้อยเอาไม่เอาเอาไม่เอา
เออ เออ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 
เอาไม่เอา
เออ
เนี่ยไอ้เนี่ยถ้ามึงกดออกเกมกูให้มึงร้อยหนึ่งมึงทักทักมาหากูแคปไว้สวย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 
เฮ้ยไปหนึ่งเพื่อนกอให้หนึ่งเพื่อนกอให้หนึ่งเพื่อน
สวยสวยสวยเอาไงเอาไงมึงกดออกเกมไป
กอให้หนึ่งเหลือหกเพื่อนเหลือหกเหลือหก
มึงกดออกเกมไปกูให้ร้อยหนึ่งจ้าไม่เอา
เออ เออ
เออเออเอาไม่เอาน้องเอาไม่เอาน้องร้อยหนึ่งเลยนะ เอาไม่เอา เอาไม่เอา มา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 กูกูต้องยิงบ้างนะกูไม่ไหวละ
เพื่อนอย่าตายนะเพื่อนอย่ายิงเพื่อนอย่ายิง
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เดี๋ยวตายเพื่อนเดี๋ยวตายตายเพื่อนเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องมึงจำหนึ่งร้อยไหมถ้ามึงเอาหนึ่งร้อยมึงกดออกเกมไปน้องเดี๋ยวกูให้หนึ่งร้อยเอาไม่เอาเอาไม่เอา
เออเออ เออ
กูให้หนึ่งร้อยนะ
ได้สมัคร วี พี เดือนหนึ่งเลยนะร้อยหนึ่งอ่ะ
เออเออเออเอาไม่เอาเอาไม่เอา เฮ้ยเอาเปล่า เอ้ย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 
เพื่อนเหลือสี่คนเพื่อนเหลือสี่คน
เฮ้ยมันมีเกียร์มันมีเกียร์กูมันมีเกียร์กู
ใครเกลียดวะเพื่อน
ไม่รู้แม่งอ่ะมันเอา skill แมงมุมมาปล่อยกูเฉยเลยมัน เอฟ ซี กูตัวจริงหรือเปล่าวะ สวยสวยกูเอาแค่นี้แหละกูเอาแค่นี้พอแล้วกูเอาแค่นี้พอกูอย่าโลภมากถ้าโลภมากเดี๋ยวลาภหายชัก
เหลือสี่คนเพื่อนเหลือสี่คนเพื่อน
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
โอ้ยตรงนี้ตึงว่ะ
ไอเซนไอเซนเพื่อนไม่อยากตายนะเพื่อน
โอเคเพื่อน ตายเพื่อนตายเพื่อน เหลือสามเหลือสามชักเดี๋ยวถ้าวงนัวลุมยิงนั้นก่อนโอเคไหม ตายเพื่อนตายเพื่อน เหลือสามเหลือสามชักเดี๋ยวถ้าวงนัวลุมยิงนั้นก่อนโอเคไหม
พ่อของนายพงษ์ธนะ
โอ้ยวงนัวเพื่อนลุม
มันหลบ
ทิติเวช
ยิงมันดิลุมยิงมันดิตัวนั้นน่ะ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ห้าทุ่มห้า
ไหนไหนมันอยู่ไหน
ป่าชาร์กมึงมีหน้ามาสตรีมอีกหรอหน้าก็เหี้ยสู้ป่าเซียนก็ไม่ได้
มางั้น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 กูให้มึงยิงไหมเอ้ยนี่กูยิงมาได้ชักกูยิงมาได้ มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างเดี๋ยวมันก็ตายวงเพื่อน
ใช่แต่โปร
ได้เพื่อนเฮ้ยวงนัวนะวงนัวนะ
นี่นี่มันอยู่หน้ากูชักแหวงตายเพื่อนตายเพื่อน
มาเพื่อนหนึ่งกูด้วยหนึ่งด้วย
มาเดี๋ยวกูให้มึงยิงเพื่อน ตายเพื่อนตายเพื่อน
มาเพื่อนหนึ่งหนึ่งกูด้วยหนึ่งหนึ่งด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาเดี๋ยวกูให้มึงยิงเพื่อน มาเดี๋ยวกูให้มึงยิง
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องหล่นหนึ่งหนึ่งแล้วนะหล่นหนึ่งหนึ่งนะ
อันนี้ตอนนี้ตอนนี้มึงได้เท่าไหร่ถ้ามึงยิงหัวกูมึงได้เท่าไหร่มึงได้เท่าไหร่ถ้ามึงยิงหัวกูอะ
เฮ้ย กูได้กูได้เก้าหัวกูยิงผิดกูเลยอ่ะเอ้ยเก้าเก้า อ้าเฮ้ยเฮ้ย อ้าเฮ้ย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 ไอ้เสียโอตามาให้กูเลย เสียโอตามาให้
กูออกดีเลยกูออกดีเลยกูออกดีเลยทุกคนกูออกดีเลยกูเกมมาแล้วสำเร็จแผนสำเร็จแผนสำเร็จกูออกดีเลยกูออกดีเลย เดี๋ยว donate ไปย้ำก่อนอดนะครับสองพันเดี๋ยว donate ไปย้ำก่อน donate ไปย้ำก่อนเดี๋ยว donate ไปย้ำก่อนอดนะครับสองพัน
โอ้ยอ่ะพันแปดกูพันแปดกูโอ้แม่ง
เอก อดนะครับสองพัน
ไม่รู้แหละถ้าไม่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่โอนให้กูกูลบเพื่อนมันทิ้งอ่ะโอนตังมาให้กูด้วย
ผมไปละ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปย้ำก่อนเดี๋ยวโดนไปย้ำมันก่อน
ไอ้เหี้ยเลิกเลยเลิกแต่งงานเลยเลิกแต่งงานได้ไหมวะ
เดี๋ยวโดนไปย้ำมันก่อนอดนะครับสองพัน
เลิกแต่งงานยังไงอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยโดนบิดเลย
เอกลั่นให้ห้าสิบ อดนะครับ สองพันผมไปละ
โอ้โหน้องมึงยังมีหน้ามาย้ำกูอีกเหรอเอารางวัลปลอบใจไหมเอาครับน้องเอ้ยไอคนไอคนที่ชื่อลุงบูช้าจะหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับน้องเอ็งสร้างเลยนะน้องเอ็งเชิญขึ้นมาเลย
สะใจว่ะไอ้เหี้ย
ตังค์กูก็ไม่ได้สักบาทเลย
สะใจว่ะ
โอ้ทำไมมันทำอย่างนี้วะกูขอโทรหามันแป๊บ
เฮ้ยมันโทรมันมันโทรหาผม
แม่ง
เฮ้ยมันโทรมามันโทรมันโทรโทรมาเออรับไม่ได้วะมันโทรมาทุกคนมันโทรมามันโทรมาเดี๋ยวโทรกลับก่อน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 ฮะฮะ
ทำทำไม
ฮัลโหลครับ
ทำทำไม
ทำอะไรเพื่อน
ไม่รู้อ่ะโอ้มึงโอนตังคืนกูมาเลย
ปืนปืนลั่นเพื่อนไม่บอกขอโทษเพื่อนขอโทษ
แล้วบอกให้เป็นเงินอย่างเดียว
โอ้โห
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมมาตัดเพื่อนผมเลยทุกคน
add เพื่อน วี ไอพี แป๊บเดี๋ยวขอ add เพื่อน
มาตัดเพื่อนผมเลย
วี ไอ พีก่อน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบให้ผมทำคลิปดับฝันหรือว่าอยากให้ผมไปเกรียนใครไปทำคลิปกับใครหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับไม่ขออะไรมากขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คนละหนึ่งติดตามนะครับฝากไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยบูชาร์ก stream ทุกวันใน TikTok นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ราชาดับฝันน่ะเซียนเกมซิ่งเจอกันคลิปหน้าครับ See you.